แล้วก็อีกเรื่องนะ เรื่องที่ว่าโบเอาคลิปไอโมลงอ่ะโบก็อธิบายไปแล้วนะว่ามันเป็นคลิปที่ทะเลาะกัน แต่เฟียสเอง ไม่ใช่หรอที่เป็นคนเริ่มต้นไปด่า ไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้แก้วหรือว่าใครก่อนที่ไปว่าเขากะหรี่ตอแหลอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันในเกมเลยนะเฟียส เข้าใจว่าเป็นคนแรงแต่จริงใจบางคนเขาไม่แรงเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่จริงใจนี่ ไปถามเพื่อนทุกคนที่เจอกับโบนะว่าเจอกับโบแล้วจริงใจหรือเปล่าโบไม่ได้ meeting แค่แบบว่ากิล2กิลอะไรอย่างงี้มีงานไหนที่โบไปได้โบก็ไป ไม่รู้ดิจะว่าสร้างภาพหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อ๋อแล้วที่เฟียสบอกว่าเฟียสออกตัวให้ไม่ว่าจะเรื่องอื่นๆไม่ได้มีแค่เฟียสนะที่แบบว่าบางทีมีเรื่องอะไรที่โบขอคำปรึกษายังมีบีมแต่โบก็บอกบีมบีมมันก็เข้าใจนะว่าเพราะอะไรถึงว่าไม่พูดอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนั้นโบท้องซึ่งก็ไม่ควรที่จะมาพูดเรื่องอะไรพวกนี้ใช่ปะ ตัวอ้ำเองก็เป็นคนบอกว่าอย่าไปอ่านบอร์ดดราม่ามากอะไรมากเดี๋ยวมันส่งผลกระทบถึงลูก โบก็ นั่นแหละ ก็บอกไม่อยากยุ่งก็วางจัดการให้ดีก็วางจัดการให้โบกันเองก็มีแต่เฟียสเนี่ยแหละที่มาบอกว่าเนี่ยเฟียสทำเนี่ย ทำให้เป็นผู้สนับสนุนนู่นนี่นั่นคนอื่นเขาสนับสนุนมากกว่าเฟียสมานานกว่าเฟียสเข้ามาก่อนเฟียสตั้งเยอะ แล้วที่บอกว่าใครๆก็รู้ว่าโบล่าเข้ากลุ่มหรือเปล่าอ่ะ ก็ลองไปดูก็ไปถามดูนะโบไม่รู้ว่าโบลากใครเข้ามา400คนอ่ะ Facebook โบก็มีแค่ไม่กี่คนหรอก ที่เล่นซิวอ่ะโบจะลากใครเข้ามาได้ไม่มีรายชื่อเพื่อน เข้าใจนะ ถ้าจะมีก็มีแต่เธอทีน แล้วก็ ฮันนีมูนไม่กี่คนที่โบลากเข้ามา แล้วทุกคนก็เต็มใจเข้ามาแล้วก็ลากเพื่อนเข้ามาเอง ไม่รู้ว่าเฟียจะพูดอะไรต่อก็อธิบายแค่นี้แล้วกันนะ ส่วนเรื่องบอร์ดก็ที่บอกว่าเฟียคิดเองไม่เป็นโบไม่ได้หมายถึงว่าเฟียไปเอารายชื่อกิลมาทำเพราะทุกคนมีชื่ออยู่แล้ว แต่โบหมายถึงว่าหัวข้อที่โบเขียนไว้การซื้อขายคนซื้อคนขายเฟียก๊อปมาทั้งดุ้นแหละทั้งรูปแหละ แล้วก็มาติดแค่สติกเกอร์พวกไอคอนไม่กี่อันนะ แล้วก็มาบอกว่า โบมึงคิดเองไม่เป็นหรอจากคำพูดที่เฟียส โพสในที่ด่ากับโบในเฟซอะ คือโบเป็นคนคิดกับบีมและคนทำคือโบ ไม่ว่าจะใครคิดหรืออะไรก็ตามแต่เฟียสมาก๊อปรูปชาวบ้านเขาอะ เขาไม่ได้เขียนลิขสิทธิ์แต่มันก็จะต้องมีความไอ้นี่ปะ ความเกรงใจหรือว่าความเกรงใจของเฟียสไม่มี มาก๊อปของคนอื่นเขาแล้วยังมาว่าเขาอีกอย่างเงี้ยเหรอ และเฟียสถามความเห็นของทุกคนยังว่าเฟียสจะสร้างบอร์ดคนกลางนู่นนี่นั่นแต่บอร์ดของโบโบถามความเห็นทุกคนแล้วแล้ว GM ก็เป็นคนตึงกระทู้ให้ นี่โบไม่เป็นกลางหรอ โบสร้างบอร์ดขึ้นมาทุกคนช่วยกันดันให้ขึ้น ไม่ใช่โบเป็นคนทำให้ขึ้นคนเดียว ไม่ใช่เฟียส แล้วตอนที่ ช่วงที่โบกำลังผลักดันให้ รายชื่อคนกลางขึ้นหมุดปักกระทู้เฟียสก็ไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายเลยนะ จะมีแค่แต่ ทุกคนมาช่วยกันบอกว่าขึ้นเลยปักหมุดเลย ถ้ามีส่วนผลักดันจริงๆก็ต้องเป็นบีมอะที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำจนหมุดปักกระทู้ไม่ใช่เฟียสเลย และโมเห็นนะ เฟียสบอกว่า รายชื่อคนที่ไม่เล่นแล้วก็ออกไป หรือว่าอะไรเนี่ยแหละ แต่ไปเม้นของกิลลีเจนว่าที่เขามาวีนมาโวยว่า รายชื่อเขาหาย เครดิตคนที่เคยเล่นควรจะมี โบก็เห็นด้วยนะ คนที่เล่นก็ควรจะมีเครดิต และเดี๋ยวโบจะเอาเครดิตคนเก่าๆใส่ให้ ส่วนคนใหม่ก็จะใส่ให้เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีการรับประกันอะไรเกิดขึ้น ก็เลือกใช้กันเอง แล้วเฟียสก็ไปเม้นบอกเขาว่า ใช่ใช่ ประมาณว่าเห็นด้วยกับเขา แต่เฟียสเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอก คนเลิกเล่นแล้วควรจะเอาออก ก็ไม่รู้เฟียสพูดกลับหรืออะไรของเฟียสนะ ก็แล้วแต่เฟียส ส่วน ไม่มีอะไรแล้วดีกว่า ไม่รู้จะอธิบายอะไร เพราะคุยไปเฟียสก็คงไม่ผิดหรอก ส่วนใครที่จะชอบโบหรือไม่ชอบโบก็แล้วแต่ แต่โบมั่นใจว่าไม่ชอบเฟียสเยอะกว่า เอางี้ป่ะ ให้โบทำโพยโหวตหรือเฟียสจะทำก็ได้ ว่าใครไม่ชอบเฟียสเยอะกว่ากัน เอาเมมหลักๆเลยก็ได้นะ แต่เท่าที่เห็นเฟียสก็น่าจะดูแล้วนะ คนอื่นที่ไม่ใช่กิลโบหรืออะไรก็แล้วแต่อะที่ทะเลาะกับโบก็มีนะ เขาก็รู้เรื่องโบกันหมด ไม่ต้องมานั่งพูด ไม่ต้องมานั่งสาธยายหรอก คนเราเขารู้เป็นเรื่องๆเว้ย ไม่จำเป็นต้องมาแฉเรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัด เขาดูกันแค่เนื้อผ้าตรงหน้างาน ว่าคิดอะไรทำอะไร แล้วเดี๋ยวรอดูนะ ว่าความหมายของเฟียสหมายถึงอะไร ชอบความแปลกใหม่ ไม่มีดราม่า เฟียสบอกว่าโบไปลากคนจาก ทุกคนมาใช่ปะ แต่เดี๋ยวเฟียสดูนะ เฟียสไปลากคนอื่น ไปกดให้เขาเข้า กดให้เอสเข้า ไม่รู้ดิ ไม่เคยทำอะ ทำแต่เฉพาะกลุ่มเพื่อน ไม่ได้ทำกลุ่มกิลอื่นเลย แล้วนอกนั้นเขาก็ลากกันมาเอง และลากแบบนั้นไม่พอนะ เฟียสยังแบบ คือตรงๆอะ มึงจะอาลีกับกูอะ แต่มึงก็มาหยามกูอะ มาหยามกูเอาไปโพสในเพจกูอะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่า เนี่ย กูสร้างกลุ่มใหม่ตามมานะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนจะดีจริงเขาไม่ต้องเที่ยวโปรโมทแบบกลุ่มคนอื่นหรอกเฟียส ก็ไปทำของเฟียสเถอะ อยู่ของเฟียสไปเถอะ แต่โบไม่เคยติดชิปใครนานนะบอกไว้ก่อน จ่ายเป็นทูจ่ายเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขามีปัญหาหรืออะไรโบก็คืนให้เขาเลย ไม่มานั่งหาชิปหาอะไรเพราะคนขายก็เยอะแยะ จะคืนทางไหนก็คืนได้หมดละเฟียส แล้วที่บอกว่า ค่ะ แล้วที่บอกว่า ไม่ได้โทรหาพร่ำเพรื่อนู่นนี่นั่น ขนาดเรื่องที่ตั้มโดนแบนอะมันไม่ได้เกี่ยวกับบอทคนกลางไม่ได้เกี่ยวกับส่วนรวม เฟียสยังอยากจะรู้ยังอยากจะโทรมาถามเลย มันเกี่ยวอะไรกันเนาะทำไมเฟียสต้องมาอยากรู้เรื่องตั้มเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องของเฟียสเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของบอทคนกลางเลยที่เฟียสจะต้องมารู้อะ แล้วบอกว่าไม่ได้โทรหาโบนู่นนี่นั่นนอกเหนือจากคนกลาง แล้วถามหน่อย ใช่ มึงช่วยเหลืองานกูมา แล้วเวลาที่มึงแก้บอร์ดนู่นนี่นั่น เดี๋ยวกูจะเอา PM มาที่มึง PM มาให้แก้นู่นนี่นั่นให้ดูนะ กูให้มึงเก็บชิปให้ กูก็ไม่คิดมึงค่าแก้บอร์ด แล้วมึงไปถามพวกอันพวกแวร์พวกอะไรนะ ก่อนหน้าที่จะมีเรื่อง 90 ชิปอะเขาจะเอามาให้กู เอ้ย 90 ทูอะเขาจะเอามาให้กูชิปกัน กูก็บอกกูไม่เอา แต่ที่กูอะจริงๆกูก็จะไม่เอาจากมึงนะ แต่กูเห็นมึงไม่พูดตรงๆอะเดี๋ยวก็นู่น เดี๋ยวก็นี่ ไม่มีโดนแบนนู่นนี่นั่น กูก็อยากรู้มึงจะให้เมื่อไหร่ อ่ะจนมาช่วงเคอร์ฟิวเอสมันทำงานกลางคืน มันไม่ได้มีเน็ตที่ร้าน มันต้องเล่น Wi-Fi แล้วกูก็ดูรูป กูก็ on ไม่ได้ แล้วกูก็ไม่ได้อ่าน จริงๆแล้วอ่ะคนทวงตังค์มึงก็ควรจะมีให้เขาทันที ไม่ว่าจะเป็นชิปหรือทู ไม่ใช่ให้เขามานั่งรอ แล้วพอมึงจะคืนอ่ะ เขาไม่ว่าง มึงก็หาว่าไม่มาเอาเองนู่นนี่นั่น มันทุเรศอ่ะเฟียส แล้วแต่มึงเหอะ จะทำอะไรก็เรื่องของมึง ไปทำของมึงเลย แค่นี้แหละ